สวัสดีค่ะ หลากรสชาตินะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำซีรีส์เรื่อง Qing Qing 我心 หรือว่า Qing Qing my love ปัจจุบันยังไม่ออนแอร์ค่ะ แต่ว่ามี plan จะออกอากาศในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ชิงชิงหวอซิน เป็นเรื่องราวของหินพลังวิญญาณที่ถูกบำรุงหล่อเลี้ยง ตั้งอยู่บนแผ่นดินใหญ่ ผู้คนต่างอาศัยมันเพื่อการฝึกฝนพลังวิญญาณ ลู่ชิงชิง เป็นคนที่ไม่มีพลังในการฝึกฝน ต่อมาพบว่าการสัมผัสตัวกับท่านอ๋องหนานกงอี้ซิน จะเป็นการเพิ่มพลังได้ นางจึงติดตามท่านอ๋องตั้งแต่นั้นมา เรื่องนี้ได้รับการกำกับโดยสเตฟเฉินก็เคยเป็นผู้กำกับหนังเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารและก็คดีปีศาจแห่งเมืองไคเฟิง นำแสดงโดยเฉิงเซียวรับบทลู่ชิงชิง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มีอีกชื่อหนึ่งว่าจองซองโซนะคะ ก็เป็นชื่อเกาหลี ซีรีส์ที่เคยแสดงก็จะมีนักสืบไชน่าทาวน์ ปลุกสวรรค์สยบปฐพี Legend of Awakening อาณาจักรวิญญาณ The World of Fantasy Qing Qing My Love เฉิงเซียวเคยเป็น mentor ในรายการ Idol Producer ร่วมกับจางอี้ชิงจากวง เอ็กโซ และในปีนั้นรายการ Idol Producer ก็ได้เดบิวต์เด็กฝึกที่ชื่อว่า ไนน์เปอร์เซ็นต์ ก่อนจะหมดสัญญาเมื่อ สอง ปีก่อน กู่เจียเฉิง รับบทหนานกงยี่ซิน เกิดวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มไอดอลจีน เอ็กซ์ ไนน์ ในฐานะแรปเปอร์หลัก ซีรีส์ที่เคยแสดง Superstar Academy โอ้ฝ่าบาทของฉันภาคหนึ่ง โอ้ฝ่าบาทของฉันภาคสอง สัประยุทธ์ทะลุฟ้า The Song of Glory The Wolf Princess องค์หญิงหมาป่า Twelve Legends บันทึกลับ สิบสอง ปีศาจ หวังยี่เฟยรับบทลู่หยุนซี หยางเจ๋อรับบทหนานกงหมิงหยาง หวังยี่นัวรับบทว่านชิง คิวหงไครับบทสีกงหญิง ซ่งเหวินจือรับบทฉียี่ เจสซี่ฟูรับบทไปเหอ ก็เจสซี่ฟูเคยเป็นเด็กฝึกจาก Youth With You ซีซั่นสองนะคะ คนสุดท้ายไฮยี่เทียนรับบทลู่หมิงจู รีวิวหลังจากการดูตัวอย่างเรื่อง Qing Qing My Love หรือว่า ชิงชิงหวอซิน เรื่องนี้สำหรับรถคิดว่ามาแนวรักโรแมนติกแฟนตาซีแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กค่ะ เพราะว่าตัวอย่างเนื้อเรื่อง อีกอย่างหนึ่งก็คือโดยส่วนตัวแล้วรถชอบเฉิงเซียวกับกู่เจียเฉิงอยู่แล้วนะคะ ติดตามผลงานมาโดยตลอดดังนั้นเรื่องนี้ก็เลยถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รอคอยที่จะรับชมเลยค่ะ ถ้าซีรีส์ Qing Qing My Love ออกอากาศเมื่อไหร่ก็จะมาแจ้งให้ทุกคนรู้นะคะ และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยการให้ช่องทางการติดตามนักแสดงทั้ง เก้า คนนะคะ เฉิงเซียว กู่เจียเฉิง หวังยี่เฟย หยางเจ๋อ หวังยี่นัว คิวหงไค ซ่งเหวินจือ เจสซี่ฟู และคนสุดท้าย ไฮยี่เทียน
月不同色恋，素不希望，闯入你的笑颜。